สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำบัวลอยเผือกค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มหอมหวานมันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยใช้เผือกที่นึ่งแล้วนะคะ อยู่ที่ สองร้อย กรัมนะคะ นำมาบดให้ละเอียดค่ะ เราก็จะใช้ที่บดนะคะ บดแบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเราบดเผือกละเอียดแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปอยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัม แป้งมัน สามสิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า สามสิบ กรัม เสร็จแล้วนะคะ เราก็นวดแป้งให้เข้ากันค่ะ เราก็จะใช้มือในการนวดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำอุ่นลงไปค่ะ ค่อยๆนวดจนกว่าแป้งของเรามีความเนียนแล้วก็เข้ากันได้ดีนะคะ ค่ะ พอแป้งที่เรานวดนะคะ จนเนียนแล้วก็เข้ากันได้ดีแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาปั้นบัวลอยกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้แป้งนวลค่ะ ทาลงไปที่ถาดของเรานะคะ แล้วก็ปั้นบัวลอยนะคะ เป็นลูกกลมๆค่ะ ขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ตามชอบนะคะ วันนี้นะคะ แม่เนยก็จะปั้นขนาดเล็กนะคะ ขนาดเท่ากับ เอ่อ นิ้วชี้ของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการต้มน้ำให้เดือด แล้วก็นำบัวลอยของเราลงไปต้มให้สุกนะคะ พอเราต้มน้ำเดือดแล้ว จากนั้นเราก็นำบัวลอยของเราค่ะ ลงไปต้มให้สุกค่ะ บัวลอยของเรานะคะ ก็ลอยน้ำขึ้นมาประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นต้มต่ออีกประมาณสักสามนาทีค่ะ เพื่อให้แป้งสุกดีแล้วก็มีความนุ่มนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว พักในน้ำเย็นค่ะ แล้วก็ตักบัวลอยของเราพักในน้ำเย็นไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะใช้หางกะทินะคะ อยู่ที่ สองร้อย มิลลิลิตร หัวกะทิ สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ใบเตยลงไปนะคะ สามถึงสี่ ใบ ต้มกะทิให้เดือดค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัม และตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว หกสิบ กรัมค่ะ เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา จากนั้นนะคะเราก็ต้มกะทิให้เดือดค่ะ พอให้เกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ ละลายดีค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ จากนั้นค่ะตักบัวลอยขึ้นมานะคะ มาใส่ในตัวน้ำกะทิของเราได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปิดเตาได้เลยนะคะ พอให้เดือดปุดๆนิดหน่อยนะคะ ก็ปิดเตาได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะทำการเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บัวลอยเผือกของแม่เนยค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติแป้งเหนียวนุ่มหอมหวานมันค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ